วัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาเย็บกระเป๋าระบายมุ้งมิ้งใช่ไม่ใช่อีแม่ <laughs> อันดับแรกอีแม่เย็บตรงหัวมันก่อนค่ะ เย็บหัวเสร็จอย่าลืมเย็บฝั่งซับนะแม่นะ เพื่อให้แน่ใจว่าผ้าสีน้ำตาลอยู่ข้างในเนาะ ทีนี้เราก็มาใส่ระบายนะแม่นะ เย็บระบายไปโดยรอบเลยจ้า ค่อยๆเย็บไปนะแม่นะ วิธีนี้ง่ายสุดแกเชื่อฉัน <laughs> ฉันค้นคิดและคิดค้นมานานแล้ว <laughs> คำนี้ฉันซื้อทิ้งได้ไหมอีแม่ เสร็จทีนี้แกมาเย็บประกบนะแม่นะ เย็บประกบฝั่งซับอย่าลืมเปิดตรงก้นมันก้นกระเป๋านะคะ 1 นิ้วนะคะอีแม่ <laughs> โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆทำไปแม่ ค่อยๆทำไป ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะแม่ หลังจากแกเสร็จตัวนี้นะ แกอย่าลืมเปิดก้นกระเป๋าด้วยแม่ โอเค เปิดเรียบร้อยเสร็จ แกก็มากลับนะแม่ กลับเสร็จแกก็ไปรีด รีดเสร็จแล้วแกก็มาเย็บแปะกระเป๋านะแม่นะ อือฮึ ใจเย็นๆนะแม่นะ ใกล้จะเสร็จแล้วอดทนดูฉันนิดนึง <laughs> กลับมันออกมาแม่กลับมันออกมา โอเคค่ะ หลังจากที่กลับออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรต่อคะอีแม่ แปะกระเป๋าค่ะ แกเห็น mark ใช่ไหมที่ฉัน mark ไว้อีแม่ ฉัน mark เป็น4มุมนะ เนี่ย ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เห็นไหม ฉัน mark ไว้ก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าซ้ายกับขวาเท่ากัน แล้วอย่าลืมนะคะอีแม่ ใช้เข็มหมุดล็อกด้วยจ้า ใช้เข็มหมุดล็อกด้วยจ้า <laughs> อย่าเถียงฉันจ้า ถ้าแกไม่ล็อกเข็มหมุดนะ กระเป๋าเบี้ยวนะจ๊ะ เอียงขึ้นมาฝั่งหนึ่งเลยนะจ๊ะ ฉันจะบอกไว้ก่อน อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ฉันทำมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ฉันฉลาดแล้ว ฉันเลยเอามาสอนแกได้อีแม่ ทำตามฉัน ใกล้จะเสร็จแล้วนะแม่นะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะจ๊ะ วิดีโอนี้ฉันไปได้ยัง ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวฉันจะโชว์งานตัวเสร็จแล้วก่อนว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะแม่นะ แกมาดูของจริงอีแม่ เป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้ว มันน่ารักมุ้งมิ้งไหมแม่